สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สูตรนี้สทวชค่ะให้เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสามเด่นสี่เด่นห้าเด่นหกเด่นเจ็ดเด่นแปดค่ะ ต่อมาแอสโซยูค่ะสองตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์ศูนย์ค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอสโซยูค่ะสองตัวบนงวดที่ผ่านมาเข้าหกสองค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดไผ่เมงลายค่ะสามตัวบนมีสามสี่หกสามสี่เก้าสี่สี่หกสี่สี่เก้าห้าสี่หกห้าสี่เก้าหกสี่หกหกสี่เก้าสองตัวสี่หกสี่เก้าค่ะ ต่อมาซองสามแสนค่ะสามตัวเก้าหกสามห้าหกหนึ่งสองตัวบนล่างหกสามหกหนึ่งสองตัวล่างห้าแปดเก้าหกค่ะ ต่อมาเหรียญคุดเขาวิ่งบนให้เด่นแปดเด่นเก้าสามตัวบนหนึ่งแปดหกศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสามศูนย์เจ็ดสามหนึ่งแปดสี่สองตัวบนแปดหกแปดสามเก้าสามเจ็ดสามแปดสี่วิ่งล่างเด่นแปดเด่นเก้าสองตัวล่างแปดสองเก้าสองแปดหนึ่งศูนย์สามแปดห้าค่ะ ต่อมาวิ่งหม่ำค่ะให้เด่นหนึ่งเด่นหกค่ะ ต่อมาเซียนท่าทรายค่ะให้เด่นสามเด่นสองค่ะ ต่อมาสทวชค่ะสามตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทางสามตัวบนค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวบนค่ะมีหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวบนค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะหกสองค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาเด็กตากค่ะสองตัวล่างมีศูนย์หกหนึ่งหกสามหกเจ็ดหกห้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสามสามสองเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งสามสามค่ะ ต่อมาเด็กตากค่ะสองตัวบนมีสี่เก้าสี่หนึ่งสี่สองห้าเก้าหกเก้าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าสองหกสองห้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ ต่อมา Apichoke ค่ะสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเข้ามาสองงวดค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมา Apichoke ค่ะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดเพนค่ะเลขวิ่งบนให้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ